มันจะเห็นข้าศึกเข้ามานะครับ บินเข้ามา โอเค เข้ามาเลย โอเคครับ ยี่สิบห้ากิโล นี่น่าจะเป็นผู้เล่น น้ำมันเราลงค่อนข้างจะเร็วนะครับ ยิงเป้าหมายที่เสร็จก็คงต้องบินกลับนะ ตามท้ายอย่างนี้น่าจะต้องสังหารด้วยจรวด ไซเวเดอร์
Just keep it up, and victory will be ours.
อันนี้เราจะเติมแท็กเรดาร์เข้าไปนะ ถ้ายิงตัวนี้เสร็จผมต้องบินกลับทันที น้ำมันจะหมดแล้ว เปิดตัวตรวจจับ ยิง เข้าเป้านะครับ สังหาร เอฟ สี่ อี เจ ตก เป็นผู้เล่นด้วย โอเค ตอนนี้ได้สองคิวในส่วนของผู้เล่น สองคิวในส่วนของ เอ ไอ ถล่มฐานไปสองฐาน ตอนนี้กำลังจะบินไปทิ้งระเบิดนะครับ แต่ว่าตรวจพบข้าศึกบินตรงเข้ามา
Attention to the map! Guide on me!
ปล่อยจรวดสเปโร่ไปหนึ่งนัด เตรียมซ้ำลูกที่สอง โดนมิกยี่สิบเอ็ด เอส นะครับ ตกไปหนึ่งลำจบเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ อืม ทำได้ค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับ รวมๆก็ถ้ารวม เอ ไอ ด้วยรวมผู้เล่นด้วยก็ยิงตกไปอยู่ที่หกคันนะครับ จริงๆแล้วเราจะยิงผู้เล่นอยู่ที่สี่คัน แล้วก็ เอ ไอ อีกสองคันนะครับที่ผมยิงไป ในส่วนของผู้เล่นจะแบ่งสี่คันจะแบ่งเป็น เอฟ สี่ อี เจ สองลำ แล้วก็ มิก ยี่สิบเอ็ด อีกสองลำนะครับ ในส่วนของเที่ยวบินก็อยู่ประมาณ ประมาณ หกเจ็ด เที่ยวบินนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ ทิ้งระเบิดไปอยู่ประมาณ หกจุดหกแปด ตันนะครับ เพราะว่าต้นช่วงต้นเกมเนี่ยผมทำภารกิจทิ้งระเบิดนะครับ แล้วก็ หลังๆมาท้ายเกมก็ออกล่ามิกนะครับ มีรางวัลก็ได้ Final Blow นะครับ ทำลายข้าศึกที่ยิงเพื่อนร่วมทีมไปนะครับ Fighter Rescue โอเคครับโดยรวมก็ได้ค่าวิจัยไปอยู่ สามหมื่นเอ็ด นะครับ ได้เงินอยู่ สองแสน นะครับ นะไม่ไม่ตายเลยนะครับ ก็ถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าทำคลิปอย่างนี้มาให้ชมกันอีก นะครับ